ส่วนประกอบของจักรยานที่สำคัญมากๆเลยที่เอาชิ้นแรกเลย ต้องมีโซ่ อยู่ไหนลูก มีไหมใครถือโซ่อยู่ โซ่อยู่กับใคร มีเอาโซ่ไปวางไว้ลูก เรามีโซ่ แฮนด์จับแฮนด์จับมีไหมแฮนด์ โอเค ขาตั้ง ขาตั้งมีไหม ขาตั้งอยู่กับใคร โอเคขาตั้งมี แต่เมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้เขาบอกว่าอันนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แล้วเรื่องที่จำเป็นจริงๆของจักรยานเนี่ยก็จะมีเท่าที่เขาบอกเนาะ อันนี้ มี แล้วก็อันนี้บอกเลยว่าหนูต้องรู้แล้วว่ามันสำคัญมากถ้าเราไม่มีเบรกเนี่ยอันตรายเลยนะเบรกมีไหมมี ยางต้องคอยสูบสม่ำเสมอใช่ไหมลูกยางแบนขับได้ไหมเนี่ยไม่ได้ยางมีไหมยาง ยางอยู่ไหน อ้าว
เชยนั่นคืออยู่ด้านหลัง
ยางมีไหมลูก ยางหายไปไหนอะลูก แสดงว่ายางไม่ได้เอามาใช่ไหม